ลองไปดูดิคะ
ก็ลงรูปปั้นไงแล้ว
พิพิธภัณฑ์ราชาจระเข้
แม่
23 สายพันธุ์จระเข้ทั่วโลก
แม่เดี๋ยวก่อน
ทำไมครับ
คือว่า ข้างบนคือจระเข้ไก่สีแดงสีแดงใบเลื่อยแล้วก็ช้างอันนี้ก็สีแดงช้าง
อืม อืม
อันนี้ก็สีแดงแผ่นรองช้างแล้วก็
อืม
อ๋อ
อ่าน
สีแดง สีแดง ขารองช้าง
อืม
อัน แล้วก็
อ่าน อ่านใช่ไหมอ่านหลังใช่ไหม
อ่าน สีแดงสีขาวสีแดงสีขาวสีแดง สีแดงสีขาวสีน้ำเงินสีขาวสีแดง
อ่าจบครับ
จบครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มาพี่ลินแม่เราพาไปดูจระเข้ยักษ์
เฮ้ย เฮ้ย ตัวเราอีก
ว้า เฮ้ยก็ใหญ่อยู่นะ
โอ้
ใหญ่อยู่นะเนี่ย
ทำเข้าไปในป่า โอ้โห ถ่ายไม่ได้
<laughs> ฮะ
มันยักษ์เกินอ่ะ
โอ้เข้าไปที่ตัวแล้วเบอร์สอง โอ้ โอ้อยู่ที่หางจระเข้เหรอครับ
แม่ร้อนอ่ะถ้าจับอ่ะ
วืบ ว้าว
แม่ลองจับดูดิร้อนจืดๆเลย พ่อกับแม่เดินตามหนู
โอ้ครับพ่อกับแม่เดินตามหนูมาเลย <laughs> โอ้ยดูขาจระเข้สิ
ระวังมือแตกนะ
อะไรเหรอ
ใบพัด
เอาไปตีรอดไป อือหือ โอ้โหดูนิ้ว เล็บ
ได้ถ่าย
เล็บจระเข้เลย
ถ้าถ่ายตรงนี้ได้ด้วยก็ตีละครั้ง
โอ้
ไปก็
อ่ะ อ่ะ นี่ไงโรงแรมตามสบายเห็นไหมเห็นยัง
อ๋อนี่ไง แล้ว สบาย
ไปเราไปเช็คอินกัน โรงแรม อันเนี้ยเลือกเรื่องมากจริง
ห้องใหญ่มากเลย
ๆอ๋อดีไหมคะ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เราตากผ้า
ไปเราเข้าไปเธอไปดูดิ เตียงอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอ่ะรีวิวไหมล่ะอยากรีวิวก็เรา
เฮ้ยตรงนี้นุ่มอ่ะ
เหรอ
ไม่ลองมาจับนี้
อ๋อมันเป็นขนขนเหรอ อืม โอเคไหม
ตรงนี้ไม่ตกด้วย
ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบ
ตรงนี้ไม่ตกด้วย
อืม
สามารถนอนแบบนี้ได้เลยนะ
อืม
ครับวันนี้ผมมารีวิวห้องโรงแรมตามสบายนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาทัวร์ห้องนะครับ
ครับ อยู่ห้องอะไรครับ จำได้ไหมครับ
312
โอ้ยจำได้ด้วยเก่งเหรออ่ะครับ
แล้ว
พอเปิดประตูเข้ามาอันดับแรกคืออะไรครับ
อย่างแรกก็คือมีคีย์การ์ดให้ใส่ไม่ใช่
อ๋อเสียบคีย์การ์ดอืม
มีกุญแจ
ครับ
ให้ใส่
อืม
อันนี้คือคีย์การ์ด
อ่ะไปเลยเร็ว
แล้วอันนี้ก็คือราวตากผ้า
ๆอ๋อครับผม
อันนี้ก็คือห้องน้ำเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
อ่า โอเคไปดูมาแล้ว
อันนี้ก็คืออ่างน้ำอ่างล้างมือ
โอเคครับ
อันนี้ก็คือโถส้วมเอาไว้ขี้
ชักโครก
อันนี้ก็คือห้องน้ำเอาไว้ล้างตัว
ครับ
อันนี้ก็มีฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่น
โอเคครับ
มีถังขยะ
ครับ
สบู่
พอเอาไปเลยเร็ว
แม้กระทั่ง ที่แคะคิ้ว
ๆทีวีเป็นไงพ่อ
เดี๋ยวนี้ดูทีวีปกติก็ไป
ชอบจับ
มีโซฟาตรงนี้ด้วยอันนี้เป็นที่ถอดรองเท้า
ครับผมมีขี้ดินถอดคนเดียวเลยเดี๋ยวคนอื่นไม่ถอดเลยเนาะ อืมอ่ะ
แล้วอันนี้ก็มีกระจกเอาไว้เป็นฝาแฝด
อืม อืมเป็นฝาแฝด อ่ะไปเร็วๆจบยัง
กระจกสองด้านนี่หว่า
มีเตียงมีเตียงสองเตียงเตียง6 ฟุตกับสามจุด
มีโต๊ะ เอาไว้ทำงานก็ได้นะ
ครับผม
มีเครื่อง
อ่าเครื่องทำกาแฟสตาร์บัคด้วยนะนี่
ทำกาแฟ มันเขียนว่า Starbucks
ใช่
แล้วอันนี้
มีน้ำมีตู้เย็นอ่ะ
ก็คือเอาไว้สำหรับเล่นซ่อนแอบ
เตียงนุ่มไหมลองนอนสิ
แล้วตรงนี้ก็คือเตียง
แล้วนี่คืออะไรคะผ้าห่มอะไรคะ
สองอันผ้าห่มเน่าครับ
ผ้าห่มเน่า
มีทีวีแล้ว
<laughs> อ่าทีวีดูเน็ตได้ไหมพ่อ
มี
โอเค
รีโมท
โอ้พ่อถูกใจในสิ่งนี้ครับ
มี แอร์ด้วยที่เปิดแอร์
อ่า โอเคครับ
มีโทรศัพท์เอาไว้โทรครับ
อืมตรงนี้มีขนนุ่มๆว้า
แล้วนี้ก็จะมีไฟด้วย
สุดยอดเลย
จบการรีวิวครับเอ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้ก็จะมีไฟ
โอ้
สองอัน
ครับ
แล้วนี้ก็จะเป็นแอร์ครับ
ครับ โอเค
มา ห้ามดูดบุหรี่ด้วย
โอเค โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย
จบการรีวิวครับ
นอนเลยนอนเลย
พ่อ เรามาเล่น
นี่ยามค่ำคืน เออสองถุงแล้วแหละ
ขอบคุณครับคุณชอบสุดหล่อครับ
<laughs> ขอบคุณเขาคุณเขาอยู่
โอ้ยเชียว
โอ้คิมจะซื้อ คุณยายเห็นยังคุณยายเห็นยัง อ๋อคุณยายเห็นแล้วคุณยายชักขึ้นมาแล้วนะ วูด
โอ้ยของผมด้วยอ่ะ
เออ20 บาทเนี่ยคะ มาออกมาเลย
กันไกลด้วย
ตัดก่อนไหม <laughs> ระวังอะตัวตกลงไปด้วยนะ ปลาไม่ระวังตัวตกลงไปนะ
ไปให้อาหารมาแล้ว
เอาไหม
คิวให้ไหมกินอีก
มั้ง
อ้าว
ปลามันอิ่มแล้วล่ะตรงเนี้ย
เออ
ปลามันไม่กินแล้วอ่ะ
ไม่เอาเท่าไหร่ โอ้ ปลาไม่กินเลย สีมันปุ๊บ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 
<laughs> ปลาอิ่มแล้วมั้งเนี่ย
The next day.
ครับผมเช็คเอาท์นะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะเช็คเอาท์
โอเคครับเช็คเอาท์นครสวรรค์วันนี้ทำอะไรครับไปนอนไหนต่อครับวันนี้
ไปนอนอยู่ บ้าน
กลับบ้านโอเค
ไปนอนบ้าน
โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคไป
จบการรีวิวครับ
ว้าว โอ้
เปรียบบึงนี้เป็นบ้านใหญ่และลูกเค
ดูนะเนี่ยดูนะ
คือพ่อเรา
แม่มีไฟ LED ด้วย
แต่เล็กจนโตโอเสือต่อไม่มีเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ อยากออกตามได้ดังฝันได้ไหมลุงช่วยที
ว้าว โอ้ อยู่ที่นี่คื ลึกกว่าเนาะ เออ ลึกกว่าอยู่ในห้องดูหนัง ฮะ โอ้เยอะมากเลยโอ้ตัวใหญ่พี่ลินไปไหนแล้ววะ
นี่ปลาใหญ่กว่าพี่คิวอีกนะ
<laughs> โอ้โห อุ้ยคิรินตัวอะไรอ่ะเฮ้ยคิรินตัวอะไรอ่ะ น่ารักมะ
ฮิปโปแค
อ๋อฮิปโปแคะนู้นนี่เหรอ
ป้อนอาหารน้องได้นะคะ20 บาทจ้า
อุ้ย ไปดูจระเข้หวาดเสียวก่อนรอบ10:30
ปล่อยปลาด้วย
แล้วอาคารเพาะพันธุ์แสดงจัดแสดงจระเข้
ทำไมเขาไม่โดนกัด
เอาก็ดีแล้ว <laughs> ว้า
ให้คุณหมอเราไปเหยียดซ้ายเหยียดขวากันก่อนเลยครับ อ่ะเลยดีหรือเปล่า จู
ว้า
นี่ครับเดี๋ยวให้คุณหมอของเราเดินมาอีกฝั่งอีกด้านครับมาหาจระเข้นี่ครับ และจระเข้ในบ่อเชลครับมีทั้งหมด6ตัวเลยครับ นอนนิ่งเลยนะ โจ้ย ค่อยขึ้นมาแล้วครับกับน้องน้ำหวานครับ
น้องน้ำหวาน
ขึ้นมาแล้วอ้าปากกันกว้างๆเนี่ย นี่นะครับโชว์เขี้ยวโชว์ฟันขาวๆกันก่อนนะขึ้นไปดูจระเข้เลยอยากได้สาวซ้อนท้าย
เท่เลย
เออ
มาคุณหมอ แหมนี่นะครับคุณหมอก็บอกอยากได้ 4-5 คนนะคนใดสนใจครับติดต่อคุณหมอได้เลยครับ
มันขี่ได้อย่างนี้เลยเหรอวะ แต่ว่ามันต้องรับน้ำหนักคนได้เยอะมาก
อ๋อ
นี่นะครับซ้อนท้ายฟรีครับ
ไปแล้ว
เฮ้100%
เท100%ละ
เราชมกันต่อเนื่องครับและก็ค่อยๆครับนอนไปบนหลังจระเข้แบบนี้ก่อนนะ แม่นี่แหละครับที่นอนตาจระเข้ของคุณหมอครับมีที่นี่ที่เดียวเลยนะนอนกันในน้ำเลยครับ นี่ครับนอนกระบะจับมือจระเข้โบกมือบายบายก่อนครับ
<laughs>
ไม่กินไม่ได้คุณหมอ
ในขณะที่เขาโชว์นะ โอ้โห
เดี๋ยวเราชมกันต่อนะครับกับจระเข้นอนอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ
โอ้โห อร่อยไหมคะ
และกับตัวนี้ครับมีชื่อว่าเจ้าธานินครับคุณหมอครับเปิดน้ำใส่จระเข้มาเลยครับ
อร่อยไหมคะ
สวัสดีอ้าปากเร็ว
นี่ไงลิ้นเห็นไหมเห็นลิ้นจระเข้ไหมคะ
สีอะไรอ่ะ ลิ้นสีอะไรอ่ะ
โอ้ยเนี่ยลิ้นมันน่ะคิริน
ลิ้นสีอะไร
นี่นะครับจระเข้มีลิ้นนะครับ แต่ไม่สามารถกระโดดขึ้นลงได้นะครับ เพราะว่ามีพังผืดหุ้มติดอยู่กลางด้านล่างครับทำให้กระโดดขึ้นลงไม่ได้ครับ
ว้าว
ชูมือขึ้นมาแบบนี้ครับ ไม่อยากไม่อยู่ครับเอาให้เสียไปนะ
ที่ระวังตก
และปลกรวมไว้อย่างช้าครับอ่านกันไว้แบบนี้แล้วก็ไม่ค่อยครับหลังแงนะออกไปอย่างแล้วจะอุ้ยเกือบไปแล้วอ้าปากแล้ว
คิรินเอาหัวใส่แล้ว
และก็ค่อยๆครับนำหัวใส่ปากแบบนี้ใส่ไม่ใส่ปากบอกมือ
วาย
หัวหูอยู่กับหมอ
โอ้ยตกใจ
ตกใจ
ยังอยู่ครบยังไม่ผ่านขอเสียงปรบมือให้แสดงหน่อยครับ
อ่ะตบมือ อโยนเลยอโยนเลย
เอาละครับการแสดงในรอบนี้ก็จบลงแล้วขอขอบคุณทุกท่านโอกาสหน้ามาเยี่ยมมาชมเราใหม่นะครับขอบคุณครับ
อโยนใกล้ๆเลย
ชมการแสดงเสร็จแล้วนะครับ สามารถให้อาหารจระเข้ได้นะครับหรือว่าตกเบ็ดจระเข้ได้นะครับไม้ละ 20 บาทเท่านั้นนะฮะสนใจนะครับติดต่อฝั่งจอภาพได้เลยครับเรียนเชิญได้ครับ
โยนพี่จระเข้แล้ว ลงไหม หนึ่งสองสาม ว้ายคิด
ฮิปโปแคะ
จับได้ไหม
ลองจับดูดิ จับแม่ลองจับได้อะจับดิ กินอยู่นะ เอ้ย
มันไม่มี มันยืนสองขาได้ด้วยนะ
โอ้เก่ง ช่อนยังไงพ่ออยากเห็นปลาช่อนมันกินยังไงนะ เออมันไม่กินเลยว่ะปลาช่อนอ่ะ ขอโทษครับ กินยัง กินแล้ว
คิวกับแมวใครจะชนะ <laughs> แมว <laughs> คิว แมวมาแล้ว พี่คิวแมว
ไม่ถ่ายอะไรเนี่ย
ถ่ายน้อง
อะไร
น้องไม่ไหวแล้ว ไว้ คิรินไอน้องลืมตาเลย หลับต่อหลับต่อ
ละเมอไหมเนี่ย
ละเมอหลับแล้วหลับแล้ว
อยากลองก็ขยับ ละเมอไหมเนี่ย
สามประมาณนี้เลยนะ